สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุอัญเชิญปู่ตาปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าโซกินข้าวกินปลาเด้อปู่เอ้ยเบิ่งลูกหลานหา
อืมมาก
มีลาบเนื้อมีจุซอยห่างๆพร้อมทั้งแกงหน่อหวายใส่ผักขาใส่หลายอย่างทั้งเห็ดอัน FC เพิ่นมามื้อเช้านี้เพิ่นฝากมาให้ปู่
โอ้ค่ะสาธุค่ะ
สาธุนิมนต์เด้อปู่เด้ออัญเชิญให้ลูกให้หลานโชคลาภเด้อมื้อนี้วันพระ
อืม
นี่ล่ะเครื่องดื่มบ่มีมีแต่น้ำล่ะปู่มื้อนี้
อืม
อืม
กับอาหารการกินหลายอย่างผักกาดหินก็มี
อืมผักกาดบ้านเนาะแม่
อืม
เออผักกาดบ้านผักกาดซอย
ครูเนาะ ข้าวเหนียวร้อนๆโอ้
กินกับแกล้มไปก่อนนะครับเนาะ
ครับแกมไปก่อนบ่มาเองโอ
อืมครับผม
้
ครับ
น่าอร่อยปู่เริ่มแซ่บกินตะเวนได้มื้อนี้
ค่ะแม่นโอ้ เต็มจานเลยนะแม่ครูเนาะโอ
อืม
ตะเวนเต็มจา
ครับผม
้
น
ครับผม
เพราะว่าเพิ่น ฝากมาให้เนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวกับปลาให้ปู่ได้
นะครับเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเนาะ
มาผักสะเดาตามมาอีกแม่นาคน้อยกับลาบโอ้ขาดได้ยังไง
เดี๋ยวก็มาเบิ่ง บรรยากาศผู้หอประทับนำกันนะครับเนาะ
โอ้ของขาดบ่ได้
ก็คือมีการเลี้ยงปูคือเก่านะครับเนาะ
แม่นาคน้อยรีบวิ่งเลย อืม
เอา เดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศบนหอประทับนำกันนะครับเนาะ
สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตา
เออ เอามา ขันไม่วง ข้าวน้ำข้าวปลา แต่อาหารแขกๆนะลูกเนาะ แกงหน่อหวาย กับก้อยคมคม เข้าท่าเข้าท่านี่แหละ เข้าท่าดี
ผมดีบ่ปู
ด้วยบุญบารมีนะว่าบุญบารมีลูกหลานในมาช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างช่วยกันกินช่วยกันทาน อาหารการกินกับว่าอึดว่าอยาก เมื่อนี่ได้นำปัจจุปัจจัยมารวมถวายกับหลายผู้หลายคนนะลูกเนาะได้ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้าง เอาอีหยังมาถวาย
พวงมาลัยปูวันนี้วันพระร่วมถวายพวงมาลัยด้วยกันนะคะ
เออมาลูกมา ร่วมถวายนะลูกเอา
ค่ะทุกๆช่องทุกๆคนละปู
เดี๋ยวมันจะหกเดี๋ยวมันจะหก
จ้าปู
เอา พอรับให้แล้วแล้วลูกเด้อให้วิ่งโชควิ่งลาภวิ่งโชคุวิ่งหมานโชคผู้โชคคน
สาธ
ลูกหลานสายบุญบ่แล้วลูกเด้อสายบุญปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาปู่คุ้มปู่ผู้คุ้มกับเข้าแล้วลูกเด้อ ช่วยปกปักรักษาลูกหลานบ้านเมืองให้อยู่ชุ่มกินเย็นทุกผู้ทุกคนเอา ห่างไม่อยู่ได้ทุกผู้ทุกคนลูก เอาจานผู้ใดเอาเขามาว่าท่านเอาเขามา เอาคารวะอีพ่ออยู่ข้างไก่มาว่าไร เอาถึงไม่เขาไม่ลาว่า ใจอยู่หรอใจเย็นใจเย็
เย็นๆมาปู
นที่ให้ข้าวเครื่องบินมาบาทอยู่จัก17 บาทอยู่
ค่ะเครื่องบิน
ได้ 17 บาทแล้ว เนาะ
อ่า
ไรก็รับถามว่าดวงดีว่าดีเดี๋ยวถ้ารู้ ใจเย็น
จานลูกปู
อันนี้จานอีนางกองก่อนถามว่าใช้ค่ายถูกต้องถูกต้องแล้ว ขั้นใช้ค่ายว่าถูกต้องว่าหมานว่าถูกว่าราว่าถูกว่าหมาน พอใช้ค่ายถูกต้องว่า19 บาทถูกต้อง ค่าย19 บาทกันยังคือเก้าหรอ9ก็ดี10ก็ดีแม่นวะ
จ้า 9 ดี 10 ดี
19 บาท19 บาท
อืม
19 บาท ว่าแต่จังสี่ไหนพอ ถือว่าใช้ถูกต้องแล้ว19 บาทแล้วเห็นว่ามันดังด้วย เห็นว่ามันดังด้วยเห็นว่า19 บาทถูกต้องแล้วอีนั่งกองคอยเอ้ยลืมถามพ่อเขาจะโชคว่า ว่า โชคว่าโชคก็เต็มกระเป๋าเราละแล้วว่าหวาน คืนว่าไรหรอก ให้จังไรก็คืนเขาอะไร ซื้อไปแล้วแม้ว่าถือก็คืนว่าไร จำเป็นต้องรับเอาต่อไป ว่าอยากถือก็ได้ถืออีพอเอ้ยเลยภาษาชื่อว่าอะไร จักที่ให้จังไหนมันถือได้จังไหน มาถือว่าถือดูแต่มันเป็นอย่างมันคือต้องถือว่าสั่นว่าโอ้ ปวดหัว ค่า19 บาทเหมือนเดิม ถามว่าอีกนางกอได้โชคได้ราบหรือยัง พอท่านตอบ ขั้นตอบมันถึงอย่าง เรื่องซื่อๆ คือแขวทั้งของผู้ใดมาเขียนเอง
<laughs>
อยากมันเทศของมา พ่อ เมื่อไหร่ได้มี17 บาทครึ่งว่าพอพูดนะ
อืม <chuckles>
ว่าเขียนเอง17 บาท เออยังว่า
อืม
ได้โชคได้ราบได้โชคได้หวานถามว่าว่าเขียนเอกสีโชคสีราบสีโชควิ่งสารว่าพอได้แล้วดิว่าเขียนเอกรักเอาร้ายหลาย
อืม
เอาร้ายก็มึงว่ะ
<chuckles> อะไรก็มัว
เอาว่าบอกคนนี้ว่าค่ะ
<chuckles>
เอาว่าบอกใครเรื่องพ่อว่าฉันออกแล้วจังสิเฉลยว่าฉันคิดไว้ในใจว่า
ครับ ครับ <chuckles>
ไม่บอกคนอื่นนะจะบอกให้นะเก็บไว้ในใจรับรองว่าบ่ได้ยินหูอีกแล้ว บักเสียเองผู้ใดอีกวะ
พ่อสวัย
ถวายไม้ลอยลง เอาถวายไม้ลอยลงทำไมหนักจังเลยกระเป๋าหนักจังเลยถวายไม้เขาใช้เทหมดกระเป๋าแล้วนะ พ่อเหมือนขี่ได้ใช้ไม่ซื้อกระบาดแค่หนึ่งแล้วค่ะมันนั่นหนัก ได้รู้หนักถวายมาไร่ร่องกับได้ซื้อกระบาดอยู่ค่ายนี้ ค่ายรถของจักค่ายพ่ออยู่แม่ว่า
สาธุสาธุ
หนักหนักได้ซื้อกระบาด ได้รู้หรอกถึงไม่ชอบก็หรอกยังยันตั้งว่าได้หลาย
ยิ้มแล้วรวยปู
ดิ้งแล้วรวยเหรอ
FC ครับ FC ยิ้มรวยครับเต็มมือ
ครับ FC
อันนี้เอฟซี
ครับ
ฝาก
ครับ
ร่วมบุญ
ครับผม
ให้ทานท่านดิ้งเราด้วยต้องพอแล้ว ว่าฉันผู้ขากับคือดิ้งชูนั่นแหละ ดิ้งเราจังถือรวยว่าฉันว่า ถามว่าถือได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานมาเนาะเอฟซีทั้งใครทั้งใครเอาชื่อหลายๆคนเราได้นะลูกได้รู้กับลูกได้อยู่แล้วลูกเด้อ
ครับ
อ้าววันนี้ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานให้เงินไหลนองให้ทองไหลว่าสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อกิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าลูกเอา ได้แล้วล่ะ
ปูร่วมสร้างกำแพงมาสันว่าอยากร่วมน้ำปู
ร่วมทางกำแพง อันนี้ฝากนางโลกเพียง เอฟที ตัวเอฟเป็นอย่างนี้นะเอฟ
อืม
เอฟที พอกำลังเรียนอยู่เอฟที ฮัลโหล เดส เดส
อืม
ไม่หัดเด็กไม่หัดโน่ โอ้ยจากภาษาอีหยัง อันนี้เอฟทีว่าสั่นว่า เคยกินแต่ไก่เอฟทีเป็ดเอฟที คนเอฟทีกับนี่เนาะไม่หลายอย่าง ร่วมบุญน้ำเฮ็ดกำแพงอยากขึ้นมาว่าอยากก็ถามว่าผ้าเฮ็ดผ้าถังนี่ยังกะสิเฮ็ดอีพออย่างนี้เพิ่นว่าเฮ็ดกำแพงพวกขาก็ยังมีชวนร่วมว่าซั่น
สาธุปู
ก็ดีแล้วล่ะลูกเด้อ เป็นเกาะกำบัง
อืม
นั่นล่ะ
เป็นข้อกำบัง
ให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราลูกเนาะสิ่งใดบ่ดับบ่ดีก็ให้พัดให้พายออกแล้วลูกเด้อ ให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้มาที่ได้มาช่วยกันสร้างคือเก่านั่นล่ะลูกเด้อเอาอยู่ดีไม่แห้ง
สาธุ
โยดีไม่แห้งสุผู้สุคนเด้อลูกเด้อ พอวันศีลวันพระเพิ่นว่าให้ร้องเพลง พอว่าได้ร้องเพลงแล้วพ่อแหล่ คำว่าแหล่เป็นจังไดคำว่าแหล่ วันนี้ เสียงว่าว่าดีว่าว่าหัวว่าหนักขี้ร้ายค่ะ เสียงว่าเสียเอว่าไรว่าหู วันนี้ อันคือว่าจะคือใจเงากระดอก ว่าสิใจว่าขาดทักก่อน เชื่อสิแหล่แล้วแหล่เหมือนคนน่ะ เออจำพ่อเขาว่าแหล่นะ พอฟังแล้วสิเทศแหล่ให้ฟังว่าค่ะ ว่านี่พ่อก็เคยแต่นี่นะ ว่านี่ โยจังจริง ว่าที่เขามาข้างใช้กันคักไงเนาะ แรงไปตาตายกว่านั้นเขาว่าแรงนะ ข้างว่าแรง ไม่หลายอย่างหลายภาษาเนาะลูกเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนเป็นอนิจจัง อนิจจังวัฏถังภาราพอยาเว้ายาเว้าว่าถัง ทุกคนเกิดมา ทุกคนเกิดมา ก็ต้องมีสติปัญญาทุกผู้ทุกคนเนาะลูกเนาะ มิฉะนั้นต้องพิจารณา เวลาพอบอกอีหยังออกไปต้องพิจารณาแล้วลูกเนาะ จะเอาตัวยาวแข็งๆคือว่าได้ไปอยู่ในหลุมว่าลูก ท้องไทยไปอยู่ในหลุม ก็คืออะไรอยู่ทั้งป่า เลือกเอา จะเอาขุมไหน เขาถือว่าถามว่า เอาตัวยาวแข็งๆมึงเลือกเอาเลยว่าอยู่ขุมไหนจุดเท้าแปดนะเนี่ยจุดเท้าแปดนะ ชูจุดเท้าแปดพอว่าไหนคือเก่า จุดเท้าแปดคือของพ่อว่าไหนคือเก่า นั่นแหละเพราะฉะนั้นพิจารณา ก็คือตัดสินใจอีกต้องพิจารณา ไม่ฉะนั้นอาจเจอหลังแหวนนะเห็นไหมเห็นไหมอีนักกองคอยหลังแหวนนะ หูจักคือเราพ่อว่าหลังแหวนดังสวดสวดคือมันดังว่าจังหวะ มันคือหูกันดีครับ
ห้องอยู่แล้วบ่ปู่
ห้องอีกแล้ว จังว่าห้องหรือวันพักกันยังห้องอยู่ ทิพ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 อ้าวว่าห้องจังกัน
โอ้สิว่า
แต่นี่ว่า ตาหูจักคือหรอกแต่ว่ามันหันห้องว่าจังทัน ทิพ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  เป็นหยังคือว่าห้องจังคือห้องแต่ตัวมันถือว่าได้เถอะนะ ห้องวางมันได้ถ้าพอว่า
อืมแม่น
แม่นว่าหารให้
ครับผม
เก๊เก๊ว่าจัง ห้องวางมันได้ถ้าว่า
อ่า
ห้องที่เก๊ว่าได้ห้องวางเก๊เก๊เก๊ มาแบบนี้วะ เก๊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  แบบนี้ว่า ได้ยินว่าสบาย
ได้ยินอยู่พ่อ
เก๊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 ว่าจัง ห้องวางมันได้ถ้าไปว่าทำมันคืองานแต่ห้องที่เก็บแต่ว่าได้ แต่ว่าก็อยากมา อยากมา อยากมาเรื่องหวานเรื่องเมี่ยงเขาคือเก็บก็ได้ คือยังดูว่าเนาะคือเก็บ ที่เก็บว่าไรเอาเก็บทิพย์ว่าค่ะ อีนางก่ำก่อยว่า เอาไข่มดแดงหนาวอีกไว้ ไม่ปฏิเสธ ไม่ปฏิเสธเลย17ไม่ได้เอา70ได้ไหม ก็ไม่ปฏิเสธพิจารณาทองนะ ขนาดแหวนยังกองเลย น่าหนาว่าเป็นจังไง อันไหนกันยากมั้ยอันไหนกันยากมั้ยตายวันนี้แหละว่าไง ว่าได้ชื่อดอกว่าถ้ากันเช่าขายเขาเริ่ม นอนเบื้องตาก่อนให้เขาประกาศ เลขท้ายสองตัวเลขที่ออก นอนเบื้องอย่างว่าต้องชื่อต้องขายกันล่ะ ทั้งเจ้ามือทั้งลูกขาจังว่ามันหนักมันท่าจ้ะ เลขท้ายสองตัวเลขที่ออก ไก่ ไก่ว่าจ้ะ
อืม
ให้มันได้วันทัวค่ะ เอาอีกแล้ว
ได้ไปยิบอีกแล้ว
เพิ่มว่าอีกเลย
อ่า
ใกล้จะฮอดร้อยแล้วล่ะพอว่าฮอดกันยังว่าฮอดเจ็ดชิบเจ็ดชิบเจ็ดชิบก็ยังบอกอยู่นะ เฮ็ดจังไดกับว่าฮอดร้อย ฮอด70ตัวเท่านั้นไหมแม่นบ่ แม่นเพิ่มมาเจ็ดเจ็ดกะ70ตัวคือเก่า เอาตัวไหนมา ก็70ตัวคือเก่า บ่เกิน รับรองไม่เกินเอาหัวเป็นประกัน หัวไผ่พอหัวยืมเราด้วยว่าพอ ว่ามันหัวพอกับแล้วกัน หัวใครระวังให้ดีนะรับรองไม่เกิน70ว่าฉันว่า พิจารณาเบิ่งแล้วลูกเด้อ ว่ามันได้แค่นี้ก็จักสิว่าจังไหนเนาะลูกเนาะ ให้ลูกหลานได้มาช่วยกันกินช่วยกันทานคือเก่านะ ได้เบิ่งได้แง่งกันแล้วลูกเด้อ ผู้ทุกข์ผู้ยากก็ให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่เจ้าของได้เฮ็ดได้สร้างมา หอยแขนเพิ่นไปนั่นล่ะลูก บุญบารมีเฮามาว่าท่านถึงท่านฮอด ได้ยินเพิ่นว่าก็ชื่อน้ำเพิ่นจักเนาะอย่าไปเอาหลวงเอาหลาย เอาหลายเกินขึ้นเกินห้องเกินกำลังเฮากับว่าได้เด้อลูก มันว่าได้แล้วลูกเด้อเอาตามมันน่ะ แล้วทิพทีเอาไว้ไหน ทิพทีเอาไว้นะ ทิพทีก็เอาไว้ตรงเก่านั่นแหละ เอาไว้วางเก่าวางเดิมนั่นแหละว่าสูญหายไปทั้งหลายหรอก เก็บไว้มันดีแล้ว เก็บเอาไว้สักพัก ถึงเวลาที่เปิดเผยความจริงก็คือวันที่หนึ่ง จะออกโบ้หรือออกก้อน สมควรพิจารณาทอน เพราะว่าช่วงนี้โปรดระวัง โปรดระวังเพราะอะไรเศรษฐกิจมันไม่ดี เพราะฉะนั้น ซื้อตัวไหนก็มีแต่ตัวเต็มเต็ม <laughs> คักแน่ มีแต่ตัวเต็มเต็ม พ่อจะสิไปเฮ็ดจังไหนดูล่ะว่าซั่น โตไหนก็ โตไหนก็บ่ได้ โตไหนก็บ่ได้ ทางที่ดี นอนมือก่ายหน้าผากเบิ่งดีกว่า ว่าถือหัวมันดอกว่าซั่น ผู้ลางคนว่า ถามว่า 70 โตมันมีโตออกบ่ ก็มีซั่นตั๊ว บ่มีจังได๋จักสิปล่อยฮอด 70 แม่นบ่ ได้ก็ดอก ใจเย็นๆ ทุกผู้ทุกคนได้สร้างได้สมได้นำกันอยู่ดอก ให้คอยอธิษฐานเอาแล้วลูกเด้อ คอยเป็นคอยไป ว่าเป็นหยังหรอก จำได้ไปล่ะ ยิ้มแล้วรวย
ครับ
คักไม่ไหวก็ว่า
คักมีตัวใด
คัก
ตัวใดล่ะปู่
คักจักโตไหนล่ะพ่อว่าซั่น ว่าไม่รู้ลืมว่าซั่นว่า ใจร้อยไปฮอดไสบุ พุ่น ใจร้อยไปกินบักแตงโมอยู่พุ่น ใจร้อยไปนั่งกินก้อยอยู่ข้างล่าง ขมบ่เนาะ อีพ่อกินขมบ่เนาะ กูใช้หวีไว้เนาะ คือกูลืมใส่ข้าวคั่วเนาะ ว่าซั่นเด้ คิดไป เว้ย ได้ 70 โตแล้วเด้อ
ครับ
พอคำนวณเบิ่งแล้วได้ 70 ไหม ได้ 70 ได้ 70 ตัวบ่เกินนี้ เพราะว่าเขาว่า ปู่ตาปล่อยเลข 100 ตัว พอประท้วงว่า 70 แล้ว 70 แล้ว พอว่าจั่งซี้ พิจารณาเบิ่งเลย อีนางกองกอย ถามว่าอีนางกองกอยมันก็ได้แล้วนะ ได้แล้วนะ ได้อยู่ พอมันโตได้ว่าซั่น อยากฮู้จักคักๆ มันสิได้อยู่ในหลุมเอาล่ะ เอาเท่านี้ล่ะ เอาแค่นี้ก็พอ เข้าใจไหมนางนกเจี๊ยบเนี่ย
เข้าใจแล้วปู่
เข้าใจแล้วเหรอ เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วปู่
เข้าใจแล้วเนาะ
สู้ไปแล้วได้ปู่
สู้ไป
กะสู้ขึ้นทาง ว่าไม่ไผว่าอะไร เออ ดีแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะ 70 ตัว เขียนไว้เลยว่า 70 ตัว เมื่อวันที่ 1 จังสิได้เงินเด้ วันที่ 1 เขาจังสิให้เด้ วันที่ 1 เขาบอกว่าวันที่ 1 เว้าอย่างวันที่ 1 70 บาท เขาสิให้ วันที่ 1 นี่พ่อต้องแจกลูกแจกหลานไปนะ จังสิได้คนละเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวกินน้ำบักพร้าวก็เด้อ ขานได้กันอีกแล้ว เออ คันว่ากินน้ำบักพร้าวมันก็คิดบ่ออกเนาะ ต้องกินน้ำมะพร้าวก่อน พอวันที่หนึ่ง ให้ลูกให้หลานพระพร โปรดภายชาวาจัน ตั้งทันว่าไม่ขึ้นมีห้อง ให้ผู้รักจักบาทก็สิเอาดอกว่าค่ะ ให้ผู้รักจักบาท ให้ผู้รักจักบาทอีนั่งกองกอย อีนั่งกองกอยก็ไม่เงินบ่หลายนี่ เอาจังที่ไหม พอที่ตกอยู่ในข้างพอก็ได้ไหม ขั้นเดียวอีนั่งกองกอยก็สิเป็นหนึ่งขั้นเอาน้ำถวายก็เป็นหนึ่งเนาะ เอาน้ำมาหาแห้งแห้งขี่ทีว่าไง เอาน้ำนกเกียบก็ว่าไง เอาน้ำมาเขียนเอกนี่จะยืม <laughs> ไม่ว่ามาเขียนเอก เพราะว่าคนหลายเอาเงินจากของหมดพอว่าฉัน เบิกน้ำไอ้พอก่อนก็ได้ตัวว่าฉันจังไหนก็มาแทนที่หลังว่าฉันว่าเขียนเอกแล้วเริ่ม บางอย่างโจกของจากของ พอโจกชะพอว่าฉัน แม่จังไรลูกหลานก็เสียเอาขึ้นมาให้ดอกเท่าตัวคนนี้พอ
แม่นละพ่อ
แม่นครับ
แม่นอีหลีได้เนาะ
ครับ
มหาเฮงก็เห็นด้วย
ครับ
ก็สิเห็นด้วยย่านพ่อดื่ม ถ้าไว้ว่าแห้งขี่ที โอ้ยมันเงาตกดอกพ่อตกเอาโลดว่าท่าน
เต็มกระเป๋านี่ได้ละปู
ร้ายมาได้เป็นนังว่าไห้ ร้ายว่าไห้เนาะ พ่อบอกในของพระข้างของพ่อบอก คักไง
แม่นแม่นพ่อแม่น
พ่อก็เปิดแล้วนะกุญแจเบอร์24เปิดให้ลูกให้หลานแล้วนะ เปิดแม่บาทในวันที่หนึ่ง พ่อให้เป็นทึ่งเป็นห้อนจัก19 บาทใจว่าค่ะ เป็นทึ่งเป็นห้อนให้จัก19 บาทแล้ว วันที่หนึ่งแกะไปเมื่อพ่อ แกะไปเมื่อพ่อ19 บาท19 บาท19 บาท แต่ต้นจนจบไปพอ ลูกหลานจะเอาขึ้นมาให้หลายกว่าเก่า โอเควะโอเคไหม
โอเค
โอเคไหม
โอเคครับ
เอาคืนมาให้พ่อไหมโอเคไหม
โอเคเลยพ่อ
โอเคได้เลยตกลง
คนละครึ่งครับ
ตกลงเลย เนาะ อ่ะพ่อสิตัดสินใจให้คนละ19 19 19 19ไปเลยเด้อ
ครับ
19เท่านั้น
ครับผม
ครับ
พ่อว่าให้เกินนะ
ครับ
แต่ว่าต้องเอาคืนมาให้พ่อทุกคนนะ
ครับผม
โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคเขาเรียกว่าตกลงแล้วนะ
ครับ
ทำสัญญากันเรียบร้อย ห้ามเบ็ดผิวโดยเด็ดขาดนะลูกเด้อ
ครับ
วันที่หนึ่งจะพากันว่าเอาคนละ19 19 19 19ทุกหมู่เรา ทุกคน ใกล้ว่าไก่กระต่ายคนละ19แค่นั้นจบแล้วลูกเด้อ
จ้า
เอาตกลงกันแล้วดิ
ครับผม
เอา นั่นน่ะ ตกลงกันแล้วห้ามบิดคิวเด็ดขาด เพราะว่าให้19 บาทแล้วเอากลับคืนมาให้พ่อ เพราะว่าพ่อสิเอาไว้คือเก่า บ่ให้มันบกมันบาง ส่วนที่เหลือลูกหลานเอามากก็สิไปสร้างน้ำวัดน้ำว่าลูกเด้อ
ครับ
แต่ต้นทุนต้องเอาคืนมาให้พ่อนะเข้าใจโอเค
ครับผม
เรียบร้อย อ่ะเท่านี้ล่ะ ง่ายๆดีนะผมเนาะ
ครับ
อ่ะตกลงแล้วไหมวะ
ครับ
ไอ้ว่ากับปูชีปะขาว
จ้า
เอาบาดนี้ขอเบิ่งบารมีปู่ชีปะขาวพ่อปู่ตาปู่ผู้ปู่เบิ่งปู่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องลูกหลาน ได้ท้าบทท้าบานได้ชั้นหน้าแล้วว่าที่ให้ผู้ละ19 บาท ให้ลูกหลานผู้ละ19 บาท แล้วลูกหลานก็จึงได้มาช่วยคิดช่วยขัน ทางพุทธศาสนาก็สิได้ขังหลายสิ่งหลายอย่างที่ขอเบิกเงิน จากข้างใน ที่ขอเบิกเงิน จากกุสมบัติ สามเหลี่ยมทองคำ พร้อมทั้งองค์พญานาค ให้รับรู้ว่าลูกหลานสิเอามาคืนคือเก่า ได้แล้วได้ลูกเด้อ
จ้า
อ่ะ ให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมานคือหูคือก็หายเงินหายน่องหายข้องหายว่ากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อ อาพังไม่ดีใจลูก
สาธุ สาธุ
ครับผมเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืม19ไปกลับเด้อครับเด้อ
คือได้น้อยโตเท่า
นะครับเนาะตามนั้นครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอา แขนมาติว่า